สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ อ๋อสร้างมาฮอดกะ ยำกันเลยครับพี่น้อง สร้างเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ยำเลย นะ เช้าๆเดี๋ยวให้อาหารน้องๆแล้วสิพาย่าง เบิ่ง สร้างครับ เนี่ย เนี่ยด้านบนเพิ่นเก็บ เรียบร้อยเลยครับ แต่ว่าด้านล่างเพิ่นสิย่างเก็บที่หลังนะครับพี่น้อง นี่ ละเอียดเนียน เนียนกริบ เนี่ย เพิ่นย้ายเวทีใหม่ครับ หน้างานไปขยับขยับไปเรื่อย
เรื่อยๆขึ้นมาหน่อย
เทื่อละนิดหน่อย โอ้ย
ทิพย์ มันขึ้นจะอาบน้ำบ่
ต้มน้ำอย่างนี้
ต้มน้ำมาพี่โอ้
ต้มต้มน้ำอย่างดีพุ่นนะ เพิ่นต้มน้ำกินมาม่าไอ้กินกาแฟ
เครื่องทำน้ำอุ่นเพิ่นสบายเลยนึ่งเขาก็ได้เพิ่นว่า สองร้อยกว่าบาทเครื่องทำน้ำอุ่นนึ่งเขาก็ได้เพิ่นว่า
<laughs>
ต้มไข่กระชุก ทำน้ำอุ่นมาตรฐานเพิ่น
เครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นรุ่นใหม่
เจ้าว่าสิได้เสือกันหนาวมาได้เมื่อเช้านี่
รุ่นประหยัดไฟ
<laughs>
ว่าสิได้เสือกันหนาวมา
อยู่อยู่บ้านใดเนี่ยครับนี่
หกล้อ
แหน่บ้านน้องคนหน่อยได้อล่ะ
อยู่
กาบอกเรา
อยู่บ้านน้องคุณน้อย สร้างสีนี่มาจากจักบ้านนี่
อยู่บัดพ่อ
บ้านค้อ
ว่านั่นสร้างยีกอะ ยกมา
อ๋อบ้านพ้นค้อ
ว่านี่สร้างยีกยกมา
บ้านบ้านพ้นค้อบ้านน้องคุณน้อย บ้านโคกเลาะ มาคนละหมู่บ้านครับ ครับพี่น้อง อ่า มาฮอดเพิ่นก็จวดจาดเลยครับ บ่ให้เสียละบ่ให้เสียเวลาเลย วันนี้ก็สิพาไปเบิ่งครับว่าสร้าง กระเบื้องเพิ่นปูได้ ส่ำใดนะห้องหมู่บ้านนี่ ฝนลินครับฝนลิน ปาด พี่น้องเบิ่งครับ เหลือแถวเดียวครับ เกือบแล้ว เหลือแถวเดียวครับพี่น้อง นี่ทำความสะอาดย่านแนวแล้วก็ทำความสะอาดเก็บของเขาไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวถามหัวหน้าสร้างก่อนว่าเพิ่นสิทาสีบ่ ถ้าเว้าถึงสีเฮ็ดดีๆก็แม่นเจาะ เจาะใส่ พัดลมระบายอากาศ เจาะใส่พัดลมระบายอากาศไว้ นี่ ดีเลยครับ ถือว่าสร้างเพิ่นปูเร็วแฮงพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมาเพิ่น ไปเคลียร์ห้องฝั่งด้านนั้นแหละครับเพื่อที่สิปูห้องพุ่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้อง
ถ้าบัวได้บ่ล่ะ ถ้าบัวได้บ่ล่ะ
ยับไปหาไม้นั่นยังไงน่ะ นั่นนั่นนั่นที่ต่อขาน่ะ เออน่ะ
อืมตูหรูอะไรตูหรู อืมวาสนา งัวถาปูครับ ปูเขาเมื่อบาน อืมตูหรูกินขนมแล้วเมื่อกี้ นี่ครับ
บ่ได้ก็ขาดทุนสิ
อันอันเราเราเราด้านข้างเป็นเป็นพวกเจ้าบ่
ใช่ครับ
ด้านข้าง
พวกผมตีกระเบื้องคือกัน
แม่นหมด
โอ้
แม่นหมด
กระเบื้องมันเหมือนวัดไปแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ส่ง
ก็สิแม่นหมดล่ะพุ่นเต็มพื้นที่นั่น จักหน่อยเพิ่นก็สิเทพื้นปูกระเบื้อง
อลังการอะเนาะสิได้เงินน้องอุ๋งอิ๋งไปหลายเลยนี่
โอ้
ผมเงินน้องอุ๋งอิ๋งแม่งเงินเฒ่าแก่
บ่ว่าแล้ว งั้นเฒ่าแก่สร้างเอาหลายๆเลย นี่ครับเคลียร์ห้องแล้ว นี่ เคลียร์ห้องแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิปูกระเบื้องครับ ปูห้องนี้แล้วเพิ่นก็สิมาไล่ ขอบ โรงจอดรถ สร้างสีกระท่าคือคือเพิ่นตั้งนั่งร้านแต่ละจุดนี่เพิ่นจะเก็บด้านบนเรียบร้อยเลยครับเก็บด้านบนให้เป็นสีจริงหมดเลยครับ แต่ว่าด้านล่างนี่คือถ้า ห้องไว้ก่อนนะครับแล้วจังค่อยมากิ่งแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งที่หลัง มุมใกล้ๆครับพี่น้อง ในตอนที่แดดส่องยามมื้อเช้าจังซี่นะครับ นี่ นี่ครับ ความสวยงามสีผนังว่าบ้านสีหลังคาแล้วก็สีไอ้ตัด มันสีกลมกลืนกันนะครับ บ้านหลังนี้ก็เลยดูสะอาดตาดูไอ้สบายตาบ่หก ลูกเล่นบ่ได้ไอ้ฉูดฉาดแพร่วพราวแต่ว่าดูสง่ามีราคาแพงครับ ดูแพงว่าไงคือว่าดูแพงนะครับ ไอ้บันไดเนี่ยก็เป็นสีทองตัดครับพี่น้องแนมเบิงเป็นสีทองครับ ไม้สักทองนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ความสวยงาม ความโดดเด่นเป็นสง่าครับพี่น้อง สร้างกะลุยเลยครับ ทั้งสร้างสีทั้งสร้างกระเบื้องมาหอดเพิ่นก็จัดการลุยเลยครับ นี่ของนี่ขนเข่าขนออกสองรอบแล้วครับขนเข่าแล้วขนออกฝนตกขนเข่าไปอีกขนออกไปอีกวะนี้ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับที่คอยการสนับสนุนครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งที่ให้การสนับสนุนทีมงานรถตู้นะครับเนาะที่ให้การสนับสนุนทีมงานหลังบ้านฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อพี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับไอ้เต้าหมูอากาศเย็นดี ลมเย็นสบายตีดึงตึงติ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 ง